กราบสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องมีเตอร์เซฟสิบเอ้ยมีเตอร์เซฟ underscore สิบเก้านะกว่ามีเตอร์เกมเดิมนะครับโอ้ แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Die Hard นะฮะไม่รู้ว่าจะแหลกอีกหรือเปล่า รู้แหละเริ่มมาเปิดนี่เลย อืม อัปเกรดได้แล้ว ปืน อืม อัพอะไรอีกนี่ ของดีนะฮะ เอช บี หกร้อย shop มีอะไร อืม ซื้อนี่นะปู อูลาลา เฮ้ย กูจะได้ uncommon อีกแล้วเหรอ uncommon โอ้ นี่นะนี่เออ นี่อันนี้มัน เฮ้ยเฮ้ยเอา อ๋อ อันนี้นี่ไง เนี่ยเนี่ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เนี่ย อันเนี้ย uncommon นะ กลายเป็นวิทยาศาสตร์หัวไวกิ้งไปแล้วอ่ะ เฮียไปเล่นเลยเอ้ย เอ้ย กดผิด กดผิดออกอยู่สีส้มใช่ <coughs> แล้วกด โอ้ย ขอตัดภาพก่อน โอเค ออกมาแล้วนะฮะ เฮ้ย คือเกือบอีกแล้ว แล้วคราวนี้เราก็จะมาใช้ปืนบลาบลาบลาที่ผมอ่านไม่ออกนะฮะ นี่มันคือปืนอันนี้ โหวตประมาณ หกคนเอง แล้วปืนสุดท้ายนะฮะที่เราจะเล่นก็คือไอ้ sniper rifle เนี่ย เรามาเล่นอันนี้ก่อนนะ แล้วคราวนี้เราอยู่เส้นสีแดงที่เราชอบอีกแล้วนี่ แต่หวังว่าคงไม่แหลกใช่ไหม อ้าว ปืนก็จะเป็นแบบนี้นะ ทำไมมันเหมือนปืนอันแรกอยู่วะ ใช่ ก็เพราะมันเป็นปืนอันแรกไง ที่เหมือนปืนอันแรกก็เพราะว่ามันคือปืนอันแรกและแน่นอน ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้ไม่ชี้ว่าทำไมประวัติศาสตร์ชอบซ้ำรอย แต่ก็ยังจะเล่นต่อไปเลยดี ไม่ว่าจะซ้ำรอยแค่ไหน กูก็จะ เล่นต่อไป เอาล่ะวันนี้เพื่อนทำอะไรอยู่ เอออย่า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 ยุ่งอย่ายุ่ง อาวุธ ไม่ครับ อาราจิกุจิ เฮ้ยทำไรเพื่อนกูอะ ฆ่าเพื่อนกูเหรอ กูไม่อนุญาตไปที่เนี่ย อะไรไป อืมอะไรเอาเว้ยทำไมสีไม่ติดวะ อืมอืมอืมอีขี้อีขี้ไม่ได้อีก สีไม่ติดอ่ะ เอาเอ้ยกวนตีนเหรอ แหวนหวัดดี เพื่อนเรากำลังบู๊อยู่เลยนะ มันเกินไปหรือเปล่าเพื่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเติมเลือดก่อน เอาให้ป้อมแตกก็เหรอ ป้อมแตกก็เติมเลย อ้าวประวัติประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครั้งที่สอง ไปเลยพุ่งไปเลย เฮ้ยมันมาเนี่ยมันมาให้ยิงถึงที่เลย โอ้ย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  นี่แน่ โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยละโอ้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  เฮ้ยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยตอนนี้ไม่ได้นะ
ใหญ่เกินนั่งเบียดเขาอยู่
อ่ะเหี้ยละเหี้ยละ ไปด้วย
แทนที่จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งให้หลานมานั่งติดพ่อเขาตัวเองไปนั่ง
อ้าว อะไร อะไรติกุเจ
ผัวลูกผัวลูกเขยเลย
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรเอ้ยมันเหลือสองคนเหรอวะเนี่ย อืม จังหวะเนี่ยแหละ จังหวะชุลมุนนะ ชุลมุนเหรอชุลมุนเหรอ อ่ากูคิวแค่หกเอง จังหวะชุลมุนกูก็รีบวิ่งเข้าไปนะฮะเบอร์ เบอร์ไปกินดูโฆษณามากีนี่นี่ครับ sniper rifle เออ battle royale เอ้ยผมจะเป็นสีอะไรหนูโอ้สีม่วงอีกแล้ว อืมระยะยิงก็จะแบบเนี้ย นี่นะมันก็ข้อดีก็คือแบบนี้นะ โอ้ โอ้เหี้ยข้อดีก็คือสามารถยิงต่อกันและหนีแบบนี้ได้นะ ข้อเสียของมันก็คือ แบบว่า ศัตรูมันไม่สามารถรวมกันได้ ยกเว้นถ้าเกิดว่ามันแบบแบบเนี้ย damage น้อยด้วยอีกประเด็นอะ เฮ้ยใครให้มึงแย่งของกูวะ เออถ้ามึงแย่งของกูกูก็จะแบบ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยบ่อยจังเลยว่ะ ทำไมประวัติศาสตร์ชอบซ้ำรอยครับผมไม่เข้าใจ อย่างนี้กูต้องไปโหลด Nob Security มาอีกใช่ไหม ไม่ได้โฆษณานะฮะแต่ในเครื่องผมไม่มี Nob Security จริงๆ อ้าวเอ้ยทำไมกูได้วะ คี อาราคาปูดอาราจิกุจิ นี่วิชาเกรียนมากเลยนะวิชาต่อแล้วหนีแบบเนี้ย เออ อาราจิกุจิ สวัสดี มีได้บ้าง มีคนอยู่ไหมเหลือสองคนเนี่ยนะ เอ้ย มันมาแล้ว กูต้องรีบ พุ่งตัวแบบ กูรออยู่ตรงกลางนั่นเลยกันนะ You speed me right now, let me right now, whatever, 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 whatever. อ้าว what the heck กูคิวแค่หนึ่งคนกูบลาเฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้ายกูโดนหย่อ ไม่ ไม่โหลด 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 ไม่ได้รับรับรับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอบอบเย่ได้ตังค์สามร้อยบาทฟรีๆเว้ย ทำอะไรได้บ้าง แม่งก็ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะไม่ให้ตังค์กูมาทำเพื่ออะไร และอันนี้มันเอามาทำอะไรวะ มันหาไอ ไม่เข้าใจมันหาไอเนี่ยยังไง โอ้ย กูไม่เติมเว้ย เอาเว้ย ไอออกกูลืม กูไม่ กูจะหาไอ้เพชรโง่ๆมาจากไหนน่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย